มาดูจอ Android ในตัว Ralliart นะครับตัวนี้ เป็นตัวแต่งพิเศษ ของ Mitsubishi Triton นะครับ นี้เราติดตั้งจอขนาด เก้า นิ้วนะครับ พร้อมหน้ากากตรงรุ่นนะครับ ปุ่มแอร์นะครับ จอ เก้า นิ้วเข้ารูปนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้ก็เล่นได้เหมือนจอโทรทัศน์เอ้ยโทรศัพท์ของเรานะครับ เล่นเหมือนโทรศัพท์เครื่องนึงนะครับ เพียงแต่ว่าเขาไม่มีเน็ตในตัว ก็แชร์ hotspot จาก มือถือให้นะครับ ตัวนี้เป็นสเปคแรมสองครับ รอมสามสองนะครับ ความเร็วในการใช้งานก็ ประมาณหนึ่งนะครับ พอใช้ได้นะครับ อันนี้ผมลงในส่วนของ YouTube ไม่มีโฆษณานะครับ ย่อได้ แล้วก็ให้ดู Equalizer นะครับ ตัวนี้ ปรับได้นะครับ ปรับลำโพงหน้าหลังซ้ายขวาได้นะครับ ปรับเพิ่มความดังนะครับ เสียงดีนะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับ นี่ขนาดลำโพงของเดิมๆของตัวรถนะครับ ซึ่งไม่มีตัวเสียงแหลมให้นะครับ แอปก็ลงเป็นแอป ทั่วๆไปครับ เล่น Netflix ได้นะครับ ลูกทีวีนะครับ ลงชื่อเขาใช้ Play Store ได้นะครับ YouTube นะครับ Spotify นะครับ Google Map ก็เปิดได้ใช้ได้เช่นกันนะครับ สนใจติดต่อได้ครับ Alex Auto Shop ครับ สวัสดีครับ